งบ สองแสน บาท จะได้ปลาคาร์ฟแบบไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ตัวแรกโคฮากุจากซากายฟิชฟาร์มลวดลาย สาม ตอนพิมพ์นิยมนะครับ ต้องบอกว่าในราคา สองแสน บาท ทุกท่านจะได้ปลาแบบ high class ที่สำคัญสามารถลงประกวดได้ทุกตัว ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยรูปร่างโดดเด่นมากๆนะครับ เป็นปลาอายุ สาม ปีเต็ม แน่นอนว่าในระยะยาวก็ยังสามารถโตต่อได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย นี่อีกถังหนึ่งตัวนี้เป็นโคกุจากโมโมโทโร่ออคชั่นนะครับ เป็นปลาประมูลอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่า sizing ตอนนี้ก็คือไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ แปดสิบสอง เซนแน่นอนว่าการที่ปลาจะใหญ่ได้ขนาดนี้มันต้องมีคุณภาพ แล้วอย่างผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูคุณภาพสีเขามากเลยนะครับ มีความ soft ก็คือยังเป็นปลาที่สามารถเติบโตต่อได้นะครับ ผมว่าสักไซส์ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เนี่ย ใครที่แบบว่าอยากเลี้ยงถึงไซส์ไซส์นี้เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ แล้วลวดลายเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นลายดีสามารถลงประกวดได้งาน full size นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องพร้อมแล้วก็อัดให้มันบึกๆ ไปดูอีกตัวหนึ่งกันเลย นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นโคฮากุจากไซโตฟิชฟาร์มนะครับ ปลาตัวนี้ผมได้จากนิกตะออคชั่น เป็นปลาประมูลอีกแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่เคยซื้อปลาจากไซโตเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าไซโตเนี่ยจะโดดเด่นในสายพันธุ์โคฮากุนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้มีคุณภาพหุ่น คุณภาพผิวที่ดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ลวดลายเขาเนี่ยเป็นลวดลายแบบประกวดโดยตรงเลยนะครับ จะเอาไปประกวดก็แข็ง เอาไปเลี้ยงก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย นี่นะครับอีกถังหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกินลินคาราชิจากไดนิชิ koi ฟาร์มนะครับ ก็ต้องบอกว่าปลาตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากอีเวนต์นาริตะ koi ฟาร์มก็คือเป็นอีเวนต์ของ dealer เบอร์หนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้รูปร่างดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาปลาที่ขึ้นไซส์เก้า เก้าห้า ได้นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า growth rate ดีหุ่นสวยสีสวยนะครับ เพราะตอนนี้ปลาอายุ สอง ปี แต่มีขนาด เจ็ดสิบ เซนต้องบอกว่า growth rate ดีกว่ามาตรฐานที่ประเทศญี่ปุ่นหลายๆฟาร์มเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามุดท่านใดอยากได้ปลาแบบนี้ไซส์เต็ม เดี๋ยวไปดูถังถัดไปกันเลย นี่ถังสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น สอง ตัวสายพันธุ์โคฮากุกับตันโจสองตัวนี้ผมได้มาจากไดนิชิออคชั่นนะครับ ก็คือเป็นปลาประมูลทั้งคู่เลย ต้องบอกว่าท่านใดกำลังมองหาปลาแบบ high class ตาเตกอยคลาสนะครับสองตัวนี้เป็นอีก สอง ตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ ตันโจตัวนี้จะได้ในเรื่องของคุณภาพผิวแล้วก็ทรงของมันนะครับ ต้องบอกว่าตันโจหาทรงสวยๆยากมากๆ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัว เรียกว่าในไทยเนี่ยตัวนี้น่าเป็นตัวบนๆแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเคยได้ Young Champion ก็คือเป็นโกซันเกะที่สวยที่สุดเมื่องานต้นปีที่ผ่านมา ต้องบอกว่าทั้งสองตัวนี้เคยผ่านงานประกวดมาแล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ราคา สองแสน ที่ผมแจ้งไปคือ สองแสน บาทต่อถังนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ